นายทุนรวยจานแต่ชาวบ้านลำบาก
เพลปลานเพลเปล่าปลานปลำปลาก
หางานยากภาระมากไม่ไหว
ปลานปลากปลาปลาปลากปลีปลี
มาตรฐานเมืองไทยโกงกันเป็นระบบ
เมืองไพลโปลงพลันปลิ้นลาปลาปลอบ
เด็กที่เรียนจบ ลูกหลานเออสอบกันเป็นรอยรอบก็ยังไม่ได้บรรจุ
ปลายปลอบพลังปลีปลายปลันปลอบ
ถ้าลูกหลานพ่อได้เป็นแน่ เย็ดแตดแม่เรากล่าวแกวัวมู
แปลดแผลปลอบเปล่าแปลปลัวปลู
จบปริญญาตรูค่ายจาบูอยู่กะมี
ปลาปลาปลูปลาปลาปลูปลูปลาปลี
ไม่เห็นใจชาวบ้านมันพรานแต่ภาค
ปลีเปล่าปลานปลันปลานเปลปลาปลีลือ
ราคาข้าวไม่ดีปีนี้หยุดทำนา
ปลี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 ปลุดพลำปลา
เหนื่อยแตบกัดใจเหือไล่โจกต้มหน้ายกโคกแล้วโปลกกันจ้า
ปลาปลอกปลกปลกปลันปลาปลองเปล่าเปลือปลอกปลกปลาปลกปลาปลันปลา
เนื้อหมูกระแพงได้กลับมาแกงมาเลิกทำนาต้มตุงอุ้งขี้เตย
ปลุดลำปลาปล้มปรุงปรุงปลีเปลยเปลือกปลำปลาปล้มปรุงปลาปรุงปลาปลีเปลย
เด็กเศร้าๆบางคนเรียนจบครูแต่ไม่ได้บรรจุต้องใกล้รูปังเอ้ย
ปลายปลายปลันปลูปลายปลูปลังเปลยปลอปลายปลายปลันปลูปลองปลายปลูปลังเปลย
ขาป้อนรดน้ำควายเหนื่อยใจจังเลยนอนตีนเกยหน้าปากกินมากยัน
ปลอนปลิ้นเปลยปลาปลาปลาปลิ้นปลาปลันปลอนปลิ้นเปลยปลาปลาปลาปลิ้นปลาปลาปลัน
สงกรานต์ปีนี้ก็ไม่เกี่ยว เสียงว่านายกท่านจะแจกกัน
ปลานไปลปลอกปลันแปลกปลันเปลี่ยงปลันไปปลอกปลันเป็นปลาแปลกปลัน
ให้คนไทยตั้งหลายได้สาดน้ำกันต่อจากนั้นภายหลังหนังข้อทาน
ปลาปลันปลายปลังปลาปลอปลันปลาปลาปลันปลายปลังปลาปลอปลัน
ผมต้องขอลาลาแล้วท่านผู้ดู ขอลาแล้วท่านผู้ดูไปต่อสู้ในจันซานจันซาน
ปลอปลาเปลวปลานปลูปลูเปลปลอปลูเปลปลาลาปลาน ลาลาลาน
คดีหมิ่นประมาททีมรัฐบาลคดีหมิ่นประมาททีมรัฐบาลคนที่แลอยู่ต่างบ้านที่ร่างกันร่างกัน
ปลิ้นพลาดติมลำปลาพลานไปพลางพลานที่พลางพลันพลางพลัน
ตาลุดร่างวันไหนคอยมาสร้างความมันโอ้ช่วยแลให้วิวขึ้นมากลัน เอ้ยเพื่อเบียมาประกันตอง อย่าเด้อประกันยอดตอง ไปก่อนพี่น้องเออผมติดร่างก่อนเพราะว่าคลิปนี้โบด่านะอย่างมังเหลา แต่ถ้าว่าใครคอมเมนต์ด่าถ้าพี่น้องเจอคอมเมนต์ด่าเราไปกันนะผมไปก่อนก็มาลาวันหลังครับสวัสดีครับ